ต้นข้าวยืนซื้อขนมอยู่ที่ร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน ใบตองนั่งดูสมุดบัญชีเงินฝากสหกรณ์ของตัวเอง
รู้ไหมเราฝากเงินกับสหกรณ์ทุกวันเลยนะ
ทำไมต้องเก็บเงินด้วยล่ะ
ในขณะที่ต้นข้าวกำลังนอนหลับ มีกระปุกออมสินวิเศษปรากฏขึ้น ต้นข้าวได้ตื่นขึ้นมามองดูกระปุกนั้น กระปุกได้พูดว่า
หยอดเราทุกวันแล้วเจ้าจะได้ของขวัญวิเศษ
แค่5 บาทเองลองดูสักหน่อย ครูครับผมมาฝากเงินครับ
นับตั้งแต่นั้นมาต้นข้าวก็ได้ฝากเงินกับสหกรณ์ทุกวัน
และนักเรียนที่มีการออมเงินยอดเยี่ยม ได้แก่ เด็กชายต้นข้าวป.2/1 ค่ะ
ต้นข้าวเดินมาอย่างเขินอายท่ามกลางเสียงปรบมือจากเพื่อนๆ เขาภาคภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับอย่างมาก ต้นข้าวดีใจเปิดสมุดออมทรัพย์ที่มียอดเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน
รางวัลที่แท้จริงก็คือความภูมิใจในตัวเอง
การออมเงินมีดีแบบนี้นี่เอง ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ